สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนใช้งาน Arduino สัญญาณ Analog Input ตัวต้านทานปรับค่าได้นะคะ ปรับความสว่างของหลอดไฟได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีสายไฟค่ะ แผงทดลอง ตัว R ปรับค่าได้ค่ะ ตัว อาร์ สิบ เค ค่ะ หลอดไฟค่ะ ตอนนี้ก็มาแกะอุปกรณ์ออกทีละชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะต่ออุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต่อกันเลยค่ะ เสียบตัวปรับค่านะคะ แล้วก็เสียบหลอดไฟลงไปนะคะ ขายาวให้หันเข้าหาตัวเองค่ะ แล้วก็สายไฟนะคะ จะใช้สามเส้นค่ะ เสียบลงไปตรง อ่า ตรงขาแบบขาตัวปรับค่านะคะ ให้ตรงกันนะคะ สามเส้น พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาตัว R นะคะ เสียบต่อจาก อ่า หลอดไฟนะคะ แล้วก็ไปที่ขั้วบวกค่ะ สายไฟทางด้านซ้ายนะคะ ก็เสียบไว้ข้างๆขาตัว R ค่ะ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็เสียบข้างๆขาตัว R เหมือนกันค่ะ เสียบไปที่ขั้วบวกนะคะ ต่อไปนะคะ สายอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็เสียบข้างๆขา อ่า ขาหลอดไฟนะคะ แล้วก็ไปที่ตัว ไปที่เลขสามนะคะ เลขสามนี้ก็นับขึ้นมาก็จะอยู่ล็อกที่สี่ค่ะ ส่วน สายไฟสีเหลืองนะคะ ก็จะเสียบไปที่ วี ไอ เอ็น ค่ะ แล้วก็ส่วนสายสีเขียวนะคะ ก็เสียบไปที่ ห้า วี นะคะ หรือว่า ห้า โวลต์นั่นเองค่ะ ส่วนสายสีฟ้าสายสุดท้ายนะคะ ให้เสียบไปที่ เอ ห้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เสียบต่อกับโน้ตบุ๊กนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ลองหมุนดูค่ะ พอเราเบา เบาค่ามากนะคะ ไฟก็จะดับค่ะ พอเพิ่มค่ามากนะคะ ไฟก็จะติดค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูโค้ดนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโค้ดที่ใช้เขียนค่ะ ขอบคุณค่ะ